วิกาวุงวิกาซัง ตอน ศึกสังเวียน เพื่อนนี่แหละครับ เพื่อนเพื่อนผมนี่แหละครับที่ เขาเออจะต่อยกับคุณอะ จริงเหรอไหน ลองต่อยดูสิ จะวงมากระวงมากระสั่งไหม เฮ้ยคุณจะทำอะไรเนี่ย ผมกลัวนะคุณ เอ้ย กาสิ กามาสิโอ้ยเจ็บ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  โอ้ยเจ็บ โอ้โห อุ้ย ฉันไม่เจ็บหรอกเว้ย อุ้ยโอ้ย นี่ ก็ นี่ ต่อย ต่อย โอ้โห ได้เลยได้เลย จะมา ทำอะไรเพื่อนผมอะ ไปทำอะไร เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย โอ้โหสเปคกูเลย สเปคสเปคสเปคโอ้ยสเปคกูเลยเป็นไงล่ะมึงทำอะไรเพื่อนกูเยอะ เออ ทำอะไรทำอะไร จุดต้น